ร้านนี้ก็เป็นร้านข้าวปลาแกะลุงต้อยนะครับ ก็จะมีขนาดละประมาณ60 บาทนะครับ ข้าวปลาแกะทอดกันใหม่ๆหลังร้านเลย ในส่วนของหมึกเนี่ยก็จะมีเป็นไซส์นะระดับประมาณ100-200นะก็มี
หอยทอดผีบอกครับ มีปลาหมึกสด มีปลาหมึกกรอบ มีปูอัดครับ เราใช้เป็นโตแล้วก็หอยตัวโตๆครับ อันนี้ก็เป็นทะเลรวมมิตรครับ ราคา70 บาท
จะมีทั้ง หมูกรอบแล้วอันนี้เหมือนขาหมูเยอรมันแล้ว แล้วก็จะมีมาเป็นหางหมูก็มี ก็จะเป็นแนวเนื้อย่างโคขุนครับไม้ละ10 บาทเอง น่าทานมากๆนี่เป็นลาซานญ่า ชีสนะครับ นึกถึงสมัยตอนเด็กๆนะไปงานวัดครับมีลูกชิ้นแบบว่าชุบแป้งทอดอย่างเงี้ย ไม้ละ3 บาทนะ หรือจะเป็นลูกชิ้นแบบว่าเป็นนึ่งก็มีนะครับ ในกรุงเทพไม่ค่อยมีร้านขายนะหาทานยากครับเป็นปูนาย่าง เป็นการกวนกะละแมที่แบบสุดยอดครับ ต้องใช้แรงเยอะมากครับ3 ตัว 120 บาทครับ
ซึมเข้าไปในเนื้อของนกอะค่ะแล้วย่างโดนไฟมันหอมไหมล่ะ สูตรใครก็สูตร
เสื้อสกรีนนอกก็มีนะครับ เครื่องแต่งกายแบบเท่ๆนะครับวัยรุ่น โซนนี้เลยตรงวงเวียนนะครับ ทางตลาดก็จะแบ่งโซนนะ คล้ายๆกันนะซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าโซนของใช้นะเสื้อผ้าอะไรเงี้ยโซนขวามือก็จะเป็น โซนอาหารนะ ยังไงก็มาเที่ยวกันได้นะ งานรามคำแหงแฟร์นะครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้เราก็อยู่กันที่งานรามคำแหงแฟร์นะครับ ในส่วนของงานก็จะจัดกันอยู่ช่วง วันที่ 20 มกราคมครับถึงวันที่ 29 มกราคมครับ งานครั้งนี้ก็จัดเป็นครั้งแรกนะครับ ในส่วนของงานนี่ก็จะมี ร้านค้านะครับมาออกบูธกันประมาณ 60 กว่าร้านนะครับ ก็จะเป็นร้านค้าร้านอร่อยร้านสตรีทฟู้ดนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดในงานจะเป็นยังไงครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยครับแล้วไปชมคลิปกันครับ ร้านแรกนี้ด้านหน้าก็จะเป็นร้านของบูธไมโลนะครับ จะมีทั้งแบบน้ำปั่นนะครับ มีน้ำส้มก็มี ใครหิวน้ำก็เหมาะครับร้านนี้ เดินกันไปดูงานกันพร้อมๆกันนะครับอันนี้แอดก็มาเป็นวันแรกนะครับ ก่อนหน้านี้แอดก็มีคลิปที่น่าสนใจครับ ก็จะเป็น คลิปใหม่ๆแล้วมาลงกันอยู่เรื่อยๆนะครับ เป็นคลิปของ ป้าติ๋มตะแกงครับ คลิปนี้ก็น่าสนใจครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆไปชมมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่านะครับ โอ้ร้านนี้ข้าวปลาแกะเจ้าเก่านะครับ ทอดกันหลังร้านเลย ข้าวปลาแกะทอดกันใหม่ๆหลังร้านเลย น่าทานมาก
ใหม่ ร้อน ข้าวใหม่ๆ
ร้านนี้ก็เป็นร้านข้าวปลาแกะลุงต้อยนะครับ ก็จะมีขนาดละประมาณ60 บาทนะครับ
ได้จ้า
อันนี้มีขนาดเดียวเลยใช่ไหม60 บาท อ๋อใส่ไข่70 บาท
เจ้าดังเจ้าเดิมมาแล้วจ้า
ก็ใส่ไข่70 บาทนะครับ
ใหม่ร้อนๆข้าวหอมมะลิ น้ำปลารสเด็ดแวะกันก่อนได้จ้า ข้าวปลาแกะต้อย
แต่น้องเขาก็จะมีวิธีแกะนะครับ <laughs> แต่อย่างเรานี่แกะยากนะครับ <laughs> คนไม่เป็นนี่แกะปลาก็แกะยากอยู่พอสมควรนะ
แวะกันก่อนได้จ้า
ก็ถ้าแบบใส่ไข่ต้มก็70 บาทครับแต่ถ้าเป็นข้าวปลาแกะเฉยๆก็60 บาทครับ เมื่อกี้สอบถามน้องก็แล้ว
เก่าเจ้าดังเจ้าเดิมมาแล้วจ้า ทอดใหม่ๆแกะใหม่ๆร้อนๆข้าวหอมมะลิ
เราเดินกันไปดูเรื่อยๆนะครับ
ข้าวปลา
มีหลายร้านนะน่าสนใจที่นี่
เจ้าดังเจ้าเดิมมาแล้วจ้า
นี่เป็นลาซานญ่า ชีสนะครับ ลาซานญ่าอบชีส ก็มีผักขมมีเนื้อก็มีนะครับลาซานญ่า น้องเริ่มต้นชิ้นเท่าไหร่ฮะ
ตัวละชิ้นละ89 บาทครับ 2 ชิ้น 160ครับผมเพียงครับโปรโมชั่น
2 ชิ้น160ครับชิ้นละ89 บาทนะครับ โปรโมชั่น2 ชิ้น160 บาท เดินกันต่อนะครับ ผลไม้เคลือบเยลลี่นะครับอันนี้2 ไม้ 3 ไม้50 บาทไม้ละ20 บาทครับ ผัดหมี่ก็มีนะครับราคาแบบย่อมเยาเลย20 บาท ผัดหมี่นะ20 บาทเองครับอาหารแบบว่า หลากหลายแล้วก็ถูกมากเลยนะครับ เดินกันไปดูกันเรื่อยๆนะครับ ร้านนี้เป็น ลูกชิ้นทอดนะครับไม้ละ3 บาทเองครับ น้ำจิ้มแซ่บเวอร์นะครับ โอ้ลูกชิ้นไม้ละ3 บาท คนแบบ รุมเต็มแล้ว นึกถึงสมัยตอนเด็กๆนะไปงานวัดครับมีลูกชิ้นแบบว่าชุบแป้งทอดอย่างเงี้ย ไม้ละ3 บาทครับ หรือจะเป็นลูกชิ้นแบบว่าเป็นนึ่งก็มีนะครับ เดินกันต่อนะครับ อันนี้มันแอดมานี่เป็นโซนของกินนะครับ ที่แอดเห็นก็คือก็จะมีแบบว่าโซนแบบว่ามีเวทีคอนเสิร์ตนะครับหรือว่าจะเป็นแบบว่าโซนพวกของเล่นนะครับ ชิงช้าสวรรค์อะไรอย่างนี้ก็มีอะ ร้านนี้เป็นผัดหมี่นะครับ อันนี้ก็เป็นหมี่คลุกไก่นะ หมี่คลุกไก่ฉีกนะครับไม่ใช่ผัดหมี่นะแอดพูดผิด ก็ มีกล่อง50 บาทนะครับ ทานง่ายครับผัดหมี่มีเป็นกล่องเป็นกล่องให้ฮะ แอดมาก็เกือบทุ่มแล้วนะครับก็จะเดินยากนิดนึงนะ คนแบบว่ายิ่ง ค่ำๆยิ่งเดินคนกันเยอะแน่นครับ ช็อกโกแลตดูไบนะอันนี้ เดินกันไปดูว่ามีอะไรทานบ้าง ร้านนี้เป็นร้าน หอยกระทะยักษ์นะครับ เป็นหอยทอดนะครับร้านนี้35 บาทเองครับหอยกระทะยักษ์ ขออนุญาตนะครับ ทอดกันใหม่ๆครับ ไอ้ตัวนี้ก็จะมีเป็นเหมือน ผัดไทยนะครับผัดไทยกุ้งสดก็มี เป็นอาหารที่ทานง่ายอีกอย่างนะ35 บาทครับราคาย่อมเยา เดินกันต่อนะครับ <laughs> ก็ดูไปด้วยกันนะครับ ไข่ซิ่งครับร้านนี้ ก็มีทั้งใบเตยครับ มีใบเตยมีเป็นครีมมีฝอยทองอะไรอย่างเงี้ย ครับ คนเยอะจริงครับข้างใน ร้านนี้เป็นหอยนาเสียบไม้ไม้ละ20 บาทครับก็ในส่วนของก็จะมีน้ำจิ้มด้วยนะครับ มีปลาเส้นเยาวราชก็มีนะ เส้นละ30 บาทเอง
กระเป๋าไป
เป็นปูแกะก็มีนะครับ
และแจ้ง
กุ้งเผากล่องละ200นะครับ ปูก็150 บาท
500
ร้านนี้ก็จะเป็น
ด้วยนะคะ
ไส้กรอกอีสานนะครับทอดใหม่ๆเลยนะ เป็นละ50 บาทครับ
ด้วย
เดินกันไปเรื่อยๆนะครับ
นะคะการรับสิ่ง
น้ำผึ้งมะนาวนะครับอันนี้เป็น
ที่
แก้วละ20 บาท
เลยนะคะ
มีเป็นหอยนางรมยำก็มีนะมีเป็นชุดเป็นชุดนะ
เรื่องนี้
ก็ชุดละ100 บาทนะหอยนางรม
ตก
อันนี้เป็นร้านที่เด็ดยำนะครับก็จะเป็นแนวทะเลดองนะครับ เป็นกุ้งแบบ มีแซลมอนดองปูม้าดองครับกุ้งดองนะ ก็จะมีกล่องระดับ100 บาท120 บาทนะ โอ้แต่ของเพียบเลยนะร้านนี้ ยำก็หลังร้านแล้ว แซลมอนเป็นปูเป็นปูสดนะครับ เดินกันต่อนะครับ ลูกชิ้นปลาระเบิดนะครับร้านนี้ น้ำจิ้มโดนใจนะครับ ชุดละ39 บาทถึง59 บาทครับสวัสดีครับ ก็จะมีเป็นถุงๆเป็นเซตๆนะครับมีน้ำจิ้มให้ด้วย ร้านนี้ก็จะเป็นร้านปูนานะครับ เป็นปูนาดองน้ำปลากวนนะครับ แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์กับของปูนะเป็นแบบว่าอันนี้เขาเรียกน้ำพริกอะไรครับแม่ น้ำพริกอะไรครับนี้ อองมันปูเนาะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านเป็ดย่างนะครับ ก็จะเป็นซังกุงเป็ดย่างครับร้านนี้ ก็จะมีแบบขายเป็นกล่องนะเป็นข้าว หน้าเป็ดแล้วก็บะหมี่เป็ดอะไรอย่างเงี้ย เดินกันไปเรื่อยๆครับ ร้านดักแด้ทอดก็มีแล้วร้านนี้ ในส่วนของดักแด้ทอดนี่ก็แก้ว20หรือไม่เป็นถุงนะครับ50-60 บาทครับ ทอดกันหลังร้านเลย ร้านนี้เป็นร้านขนมจีนน้ำยานะครับ เป็นพลอยนะก็จะมีทั้งตีนไก่น้ำยาป่านะครับ ก็มีเหมือนเป็นแกงกะทิก็มีนะครับ น้องอันนี้แกงอะไรฮะ เป็นน้ำพริกอ๋อเป็นอันนี้เป็นน้ำพริกนะครับ น้ำยาป่าก็มีนะ น้ำยากะทิก็มี
ระวังสิ่งของสำคัญนะคะโดยเฉพาะ กระเป๋าสตางค์
ร้านนี้ก็เหมือนเป็นอะไรอะ ตะวันย่างกะทินะครับเป็นเนื้อย่างโคขุนไส้ย่างอะไรเงี้ย ก็จะเป็นแนวเนื้อย่างโคขุนครับไม้ละ10 บาทเอง น่าทานมากๆ เดินไปเรื่อยๆครับ ลูกชิ้นย่างก็มีนะไม้ละ10 บาท แนวยำๆนี่คือแบบว่าพวกหอยนางรมยำนี่มีหลายร้านเหมือนกัน ร้านนี้เซตละ60 บาทครับร้านนี้ อันนี้เซตเริ่มต้น60 บาทใช่ไหม
ครับผมเริ่มต้น60ครับ แล้วก็จ่าย100ครับ
ชุดใหญ่100 บาท นี่เครื่องร้านน้องแบบว่าเยอะมากเลยครับ ครบเลย น้ำจิ้มนี่ยังเด็ดเลย เส้นละ60 บาทครับยำฟรีครับ ก็เดี๋ยวร้านไหนน่าสนใจเราก็ดูไปด้วยกันนะครับคือคนมันแน่นมากนะครับแอดก็พยายาม เดินเดินมานะ ขออนุญาตนะครับ ก็จะเป็นนี้เป็นร้าน สนั่นไข่หมึกนะครับ ร้านอิสลามก็เยอะนะครับ แนวแบบฮาลาลนะ ก็จะเป็นทั้งลูกชิ้นปลานะครับ มีทั้งไข่หมึกก็มี ไข่หมึกก็มีนะ ทอดกันใหม่ๆเลยนะไข่หมึก ร้านนี้ก็จะเป็นแนวหมูทอดนะหมูทอดนมสดนะ ขีดละ60 บาทครับ ไส้กรอกอีสานนะครับ ก็จะเดินไวหน่อยช่วงไหนโล่งๆนะครับ อาหารแบบหลากหลายนะครับ ร้านนี้เป็นร้านทอดมันปลากายนะครับ โอ้ มีทั้งทอดมันกุ้งทอดมันปูนะครับ แล้วก็ทอดมันปลากาย นี่ก็ทอดกันใหม่ๆเลยนะ ขายดีมากครับลูกค้าเยอะครับร้านนี้ เป็นร้านทอดมันปลากายนะครับ มีทั้งแบบปลาหมึก ปลากายนะครับแล้วมันกุ้งก็มีมันปูก็มีครับ น่าทานมากเลยนะ มีหลายอย่าง ร้านนี้ก็จะเป็น ร้าน เป็น ยำทะเลนะครับ ยำทะเลดองครับ ก็เริ่มต้นกันที่40 บาทนะครับกล่องหนึ่ง3 กล่อง 100นะครับ มีแบบ ยำแบบมีแนว ยำทะเลดองครับมีทั้งหอยนะครับปูกุ้งก็มี ตอนนี้แอดก็เดินเข้ามาลึกพอสมควรครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยถ้าเดินเข้ามาข้างในเนี่ยก็จะเป็นของทั่วไปนะครับของเล่นนะครับ ของเล่นก็มีพวกถุงเท้าเสื้อผ้าอะไรเงี้ยครับมันจะมีอยู่ซ้ายมือครับ ฝั่งขวาเนี่ยเขาก็จะจัดเป็นโซนนะเป็นพวกแบบอาหารอะไรเงี้ย อาหารการกิน คนเยอะจริงๆครับคนแน่นมากครับ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านหมูกรอบนะครับมีทั้ง ลาบหมูกรอบกะเพราหมูกรอบในร้านก็จะมี อาหารที่เกี่ยวกับหมูกรอบอะไรเยอะแล้ว จะมีทั้ง หมูกรอบแล้วอันนี้เหมือนขาหมูเยอรมันนะครับ แล้วก็จะมีแบบเป็นหางหมูก็มี ก็เป็นกล่องนะ น่าทานมาก
เดินผ่านได้ครับผมไปได้เลย มาเดินดูได้นะครับ
ในส่วนของหมึกเกาหลีเนี่ยก็อยู่กันที่10 บาทครับเป็นไม้ละ10 บาทน่าทานครับไม่แพงครับ ไม้ละ10 บาท10 บาทแล้ว
เลือกได้เลย
ก็ อันนี้ก็จะเป็น หมึกนะครับ ก็จะมีเป็นไซส์นะ ในส่วนของหมึกเนี่ยก็จะมีเป็นไซส์ระดับประมาณ100 200นะก็มี แล้วแต่ลูกค้าสั่งโอ้ร้านค้าก็ถือว่าเยอะนะครับที่นี่ครับ เห็นว่า60-70 กว่าร้านนะครับ ขึ้นนะครับโดยประมาณนะครับ ร้านปูนาย่างนี่คือมีหลายร้านมากนะ <laughs> ก็จะเป็นมีผลิตภัณฑ์ของปูนานะครับ ราคาก็ตามป้ายเลยนะ นี่ย่างโชว์หน้าเตาเลย ในกรุงเทพไม่ค่อยมีร้านขายนะหาทานยากครับเป็นปูนาย่าง ตรงนี้เราก็อยู่ตรงวงเวียนพ่อขุนรามนะครับ ก็เป็น รถพุทธักก็มี ก็เป็นโซนของรถนะรถพุทธักครับ มีทั้งอาหาร มีให้อาหารให้นมแพะนะครับก็มีครับ <laughs> เด็กๆชอบอันนี้ มีแบบสัตว์น่ารักน่ารักนะครับ มีน้องเต่าก็มี พาเด็กๆมาตื่นตาตื่นใจได้ตรงนี้ ในโซนของ ตรงนี้เป็นน่าจะเป็น วงเวียนพ่อขุนรามนะก็จะมีแบบว่าในโซนของแบบว่าเสื้อผ้า น้ำหอมอย่างเงี้ยของใช้ของแต่งตัวครับโซนนี้จะมีเยอะนะครับของ เสื้อผ้าแนววินเทจนะครับ ต่างหูอะไรเงี้ย รอบๆวงเวียนเนี่ยก็จะเป็นมีเสื้อผ้าเยอะ เสื้อสกรีนนอกก็มีนะครับ เสื้อผ้าเยอะ เครื่องแต่งตัว เครื่องแต่งกายวัยรุ่นนะ เครื่องแต่งกายแบบเท่ๆนะวัยรุ่น โซนนี้เลยตรงวงเวียนนะครับ หลังจากที่เราเดินวนไปทาง อนุสาวรีย์พ่อขุนรามนะครับอันนี้ผมก็เดินมาตรงหน้า หอสมุดนะครับ เข้าตรงข้างเวทีใหญ่ของงานนะครับก็จะเป็นเวทีคอนเสิร์ตนะครับ แล้วก็เดินวนไปฮะ ร้านนี้เป็นร้าน ไข่ทองกะละแมนะครับโอ้ทำกันหน้าร้านเลย โอ้เป็นการกวนกะละแมที่แบบสุดยอดครับ ต้องใช้แรงเยอะมากครับ ขออนุญาตนะครับ เป็นผัดหมี่นะครับ20 บาท ดีครับ เดี๋ยวเดินกันไปเรื่อยๆครับ คนแน่นจริงๆ <laughs> ก็ต้องค่อยๆไหลไปนะครับ มาก็ เตรียมตัว มาเดินกันได้เลย ต้องบอกว่าร้านอาหารเนี่ยแบบคือแบบเยอะมากๆอ่ะ แล้วในมหาวิทยาลัยรามคำแหงนี่คือถือว่าแบบสถานที่กว้างขวางครับ มีพื้นที่เยอะ บูธงานก็เยอะไปด้วยฮะ ร้านนี่แน่นเลย ร้านนี้เป็นร้านหอยทอดครับ สูตรผีบอกครับร้านนี้แต่แบบว่าเป็นกระทะแบบ เบลอเลย
ใส่5อย่างครับมีกุ้งสดมีปลาหมึกสดมีปลาหมึกกรอบมีปูอัดครับเราใช้เป็นโตะแล้วก็หอยตัวโตๆครับ อันนี้ก็เป็นทะเลรวมมิตรครับ ราคา70 บาท
ในส่วนของร้านหอยทอดผีบอกเนี่ยเดี๋ยวพี่เขาก็จะไปที่งานเกษตรแฟร์ด้วย เดี๋ยวก็ต้องติดตามกันนะครับทางช่องเดินเอียงออนทัวร์นะครับ แอดว่างๆก็ว่าจะไปเดินเล่นเหมือนกัน พี่ขอบคุณนะครับ เดินกันต่อครับเฟรนช์ฟรายก็มีนะครับ เดินกันยาวๆเลย คน เยอะพอสมควรนะครับ ขออนุญาตนะครับ นี่ร้านแนวส้มตำก็มีนะครับมีเยอะ
ตัวเดียวไม่พอหรอก เพิ่มอีกสองนะจะเป็นถังสองตัวเพิ่มอีกสองตัวอ้าวใส่ถุงให้ด้วย
โอ้ร้านนี้เป็น
ไม่ต้องห่วงนะตัวเนี่ยตัวนกเนี่ยเราชั่งมันมาแล้ว
ร้าน นกกระทาย่างนะครับเป็นนกกระทาหั่นนะครับร้านนี้
แล้วหมักนานเป็นหลายชั่วโมงอ่ะ ให้สมุนไพรแล้วก็ซอสปรุงรสรากผัก
3 ตัว 120 บาทนะครับ
ไทยมันซึมเข้าไปในเนื้อของนกอะค่ะแล้วที่ย่างโดนไฟมันหอมไหมล่ะ สูตรใครก็สูตรใครค่ะ สูตรแรกเจ้าแรกของจังหวัดสุโขทัยเลยนะเนี่ย
ร้านนี้เป็นรวมทะเลกระทะร้อนนะครับเป็นสุกี้นะครับ
สั่งเลยสั่งเลยนะคุณพี่สั่งเลย
เป็นกระเพาะปลาก็มีนะครับสวัสดีครับ มี จุดนั่งทานก็มีนะครับ ย้ำกันอีกครั้งครับงานก็จัดกันตั้งแต่วันที่ 20 นะครับมกราถึงวันที่ 29 มกรานะครับ งานรามคำแหงแฟร์นะครับ มาเที่ยวมาชมกันได้นะครับ มาเดินเล่นครับช่วงนี้อากาศดีครับไม่ร้อนมากครับ อากาศกำลังสบายๆครับ นี่ อันนี้น่าจะเป็นร้านเป็นหมูกระทะย่างให้นะครับก็ขายเป็นเซตเป็นเซต แม่ค้าก็จะย่างให้เลยแล้วก็มีน้ำจิ้มมีอะไรให้อยู่เป็นถ้วยเป็นถ้วยนะ เดินกันต่อนะครับ ก็ดูไปเป็นเพื่อนกันครับ ร้านทะเลดองทะเลยำอะไรเงี้ยมีเยอะมีหลายร้านนะ ราคาก็ ปูม้าตัวละ20 บาทครับ ยำมาหลังร้านเลย ก็ ทางตลาดก็จะแบ่งโซนนะ คล้ายๆกันนะซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าโซนของใช้นะเสื้อผ้าอะไรเงี้ยโซนขวามือก็จะเป็น โซนอาหารนะ ยังไงก็มาเที่ยวก็ได้นะ งานรามคำแหงแฟร์นะครับ ตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 29 มกราคม 2568 นะครับ เที่ยวกันได้ครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ก็หลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะมีงานเกษตรแฟร์อีกนะครับก็รอติดตามชมกันได้นะจะช่วงไหนเดี๋ยวอัปเดตกันครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปของช่องเดินเอียงออนทัวร์ดัมมี่ด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้แอดก็มีคลิปแต่ว่า หลายคลิปแล้วคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปป้าติ๋มตะแกรงนะครับตอนนี้แบบร้อนแรงมากเลยในช่องเดินเอียงออนทัวร์ยัมมี่นะครับ ก็ไปติดตามกันดูก็ได้ครับ